สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสกุชชี่ทั้งหมดที่
ขนมหวานโซ่
ขายนะคะ ก็ที่เหลือแล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่นะคะ
โซ่ไอ้ของนี่ใช่ไหม
สนใจติดต่อ ID Line นี้เลยนะคะ
เราได้อันนี้นะครับ
นี่นะคะ ID Line
ได้เหรอ
EYESCOCO 123นะคะ เราทำบล็อก30 EMA 50ไม่รับโอนแล้วนะ รับบอนอรับเติม
หัว
เพิ่ม15 บาทแล้วก็เฉพาะของปล่อยเท่านั้นนะคะ นี่นะ ไปดูของปล่อยกันต่อดีกว่านะ ของปล่อยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ
เอาความเข้ามาแน่
เสียงรบกวนขอโทษด้วยนะ
เรียกว่า
นี่นะคะ ราคา 20 นะ
เล็กเกินไป
ตำหนิทักมาดูในไลน์ได้
ไม่ให้โซ่โซ่นี่ต้องมา
เอางี้ดูตามที่เห็นก่อนเนาะ
มอมบักมอมบัก โอ้ยมอมบักมอมบัก
ก็เป็นอันนี้นะคะ
ของพวกอยู่แล้ว ใช่
นี่เต้าหู้นะ แล้วก็เป็นบานนั้น
มอมบัก
20 นะคะ
แฟก
เป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลลดราคาเหลือ 30 นะคะ
เอาของ
แล้วก็เป็นครัวซองค่ะ ลดเหลือ 50 นะคะ
นี่เอาเนี่ยไม่ได้นี่
ก็ถ้ามันไม่ชัดมั่งก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ งั้นก็ไปดูราคาถูกที่สุดกันเลยค่ะ ของไม่แท้นะ เอ้ย ของแท้
อันนั้นไปเลย
ของไม่ใช่ของปล่อยนะคะ อันนี้จะเป็นราคา 10 บาทนะคะ นี่เป็นเกี๊ยวซ่านะคะ แข็งๆนะ
ตรงนี้ทำไมอ่ะ
โดนัทค่ะ มันไม่โฟกัสนะ นี่นะ
ไดโนคิง
ไม่โฟกัส
แล้วของกูอยู่ดิ
มาที่หน้านี้นะ
เอาให้
อันนี้นะคะ 10 บาทนะคะ ไปดูราคาต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นราคา 15 นะคะ ก็ถ้ามันไม่โฟกัสขอโทษเลยนะ เป็นบางแผ่นนะคะว่านมสโลนะ
เฮ้ยตรงนี้มันจริง
บางแผ่นมีหลายหน้าตานะคะ นี่มีหน้านี้ก็มีเห็นไหม
แข็งแรง
จะรอนะ
สามารถแข็งแรง
อันนี้ก็น่ารักนะคะ
แข็งแรง
ต้องเข้ามาใกล้ๆ นี่นะ หลายหน้าตานะคะ
สมบัติแข็งแรง
ต่อไปเป็นพวกบานโมจิก็มีเป็นหน้านี้น่ารัก นี่นะคะ เป็นแบบกระดาษนี้ก็มีนะ ช็อกโกบอลนะคะ นี่เป็นแพนด้า โดนัทนี้เป็นโดนัทลาคุมะนะคะ 15 บาททุกชิ้นนะ ชิ้นละ 15 นะคะ ไปดูราคาต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นราคา 25 นะคะ ชิ้นแรกจะเป็นโดนัทนะคะ นุ่มสโลนะคะ นะ มันก็เป็นหมูนะคะ ถุงมันเป็นอย่างนี้ให้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะคะ25เหมือนกันนะคะ ไปดูราคาต่อไปกันเลย อันนี้เป็นราคา30นะคะ เป็นบางแผ่นสวินสไตล์นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะ มาการองสวินสไตล์เหมือนกัน เป็นบานหน้าต่างๆนะคะ นี่ก็นุ่มสโลนะคะ อันนี้สิเป็นหวัดเนาะ30นะคะ ไปดูราคาต่อไปกันเลย ต่อไปเป็นโรตีโทสนะคะ ราคา85 บาทนะคะ เอ้ย70 บาทนะคะลด เปลี่ยนถุงให้ใหม่นะ ถุงมันขาด ถ้าโรตีโทสขายดีจะเอามาใหม่นะคะ เพราะว่าเอามาแค่ชิ้นเดียวนะคะเนี่ย ถ้าขายดีนะคะ ก็จะลด เอ้ย ก็จะเอามาใหม่อีกนะคะ เยอะๆเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะ ก็ของเยอะแล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไม่โฟกัสเลยอะ